สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
หัวหน้าแก๊งพายกหมดแก้ว สำหรับ2หนุ่มนะครับไฮและเซนหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมแห่งวง paperplanes เจ้าของเพลงฮิตทรงอย่างแบดในตอนนี้นะครับทั้งสองหนุ่มกำลังไปได้สวยเลยนะครับหลังล่าสุดได้มีผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปที่2หนุ่มนะครับขึ้นเวทีที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งพร้อมกับชูแก้วนมนะครับขึ้นมาชวนเหล่าแฟนๆรุ่นจิ๋วให้ดื่มนมก่อนที่จะกระดกนมนะครับจนหมดแก้วซึ่งวันนั้นนะครับทางร้านได้เปิดให้เด็กๆนะครับเข้ามาชมได้และงดขายแอลกอฮอล์นะครับตอนที่โชว์ของ paperplanes ขึ้นทางนักร้องหนุ่มนะครับจึงถือโอกาสนี้นะครับให้ทีมงานเตรียมนมให้แทนและชนแก้วกับแฟนๆ
โอเค ชูแก้วขึ้นมาสูงๆเร็ว ชูขวดนมขึ้นมาสูงๆมา พร้อมกัน 3 2 1ใช่ ใช่ ใช่ หมดแก้วไปเลย
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็ได้สร้างความถูกอกถูกใจนะครับให้แก่คนที่พบเห็นเป็นอย่างมากรวมถึงผู้ปกครองของเหล่าเด็กๆอีกด้วยนะครับ ลูกเห็บถล่มอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยปิดชั่วคราว นายวุฒิชัยโสมวิภาสหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย ได้ประกาศเรื่องปิดแหล่งท่องเที่ยวและพักแรมในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย เฉพาะบ้านพักนักท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวเนื่องด้วยได้เกิดพายุฤดูร้อนนะครับมีฝนตกอย่างหนักและลมกระโชกแรงและทำให้มีลูกเห็บตกด้วยนะครับทำให้บ้านพักนักท่องเที่ยวนะครับโซนบ้านพักสวนสนได้รับความเสียหาย ไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาใช้บริการได้จึงได้ประกาศปิดเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 20 นะครับถึงวันที่ 24 มีนาคมเพื่อเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักนะครับให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาใช้บริการได้ พบแล้วซีเซียม 137 ที่หายไป จากกรณีที่วัตถุบรรจุสารกัมมันตภาพรังสีซีเซียมนะครับ137 ที่หายไปจากโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีโดยล่าสุดนะครับนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าพบสารกัมมันตภาพรังสีซีเซียม 137 แล้วในโรงหลอมเหล็กแห่งหนึ่งในตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรี โดยทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้ประกาศปิดโรงงานและกันพื้นที่นะครับไม่ให้พนักงานทั้งหมดออกจากโรงงานเพื่อความปลอดภัยโดยซีเซียม 137 นะครับได้ถูกหลอมและถลุงเป็นฝุ่นแดงไปแล้วเตรียมส่งต่อโรงงานรีไซเคิลซึ่งก็ได้มีการแถลงการออกมาแล้วในตอนนี้ เขมรคุยโวขายลิขสิทธิ์ซีเกมได้แล้ว 50% นายวัดจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการการจัดการแข่งขันซีเกมได้เปิดเผยนะครับว่ามี 5 ชาติที่ตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยประกอบด้วยนะครับเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและกัมพูชาพร้อมระบุอีกว่านะครับนี่คือความสำเร็จของการขายลิขสิทธิ์ซึ่งกัมพูชาเองนะครับก็ได้รับการสนับสนุนถึงครึ่งหนึ่งของอาเซียนเมื่อสื่อในเวียดนามนะครับได้รายงานข่าวดังกล่าว ก็มีแฟนกีฬานะครับได้เข้ามาตำหนิการกระทำของกัมพูชาเป็นอย่างมากนะครับว่าผิดธรรมเนียมการเป็นเจ้าภาพและการแข่งขันซีเกม 2025 นะครับที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพกัมพูชาและชาติอาเซียนอื่นๆเนี่ยแหละที่จะเดือดร้อนหากไทยจะคิดมูลค่าการขายลิขสิทธิ์เหมือนซีเกม 2023 มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับเอกวาดอร์แผ่นดินไหวรุนแรง 6.8 เสียชีวิตอย่างน้อย 16 คน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเมื่อวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่ทางตอนใต้ของเอกวาดอร์โดยมีขนาดถึง 6.8 ริกเตอร์นะครับและตามด้วย Aftershock อีก 2 ครั้งได้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนะครับอย่างน้อย 16 คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 534 คนโดยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเอกวาดอร์นะครับได้ทยอยนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากใต้ซากอาคารที่พังถล่มลงมาแล้วซึ่งแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้นะครับได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนกว่า 50 หลังสถานศึกษากว่า 20 แห่งรวมถึงศูนย์การแพทย์กว่า 50 แห่ง ปลาตายนับล้านตัวที่แม่น้ำดาลิงในประเทศออสเตรเลียแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ 3 ของประเทศใกล้กับเมืองเมนินดีที่รัฐเซาท์เวลส์ได้เกิดเหตุปลาตายนับล้านตัวซึ่งนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกอีกด้วยนะครับเพราะว่าในปี 2018 กับ 2019 นะครับก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันมาแล้วโดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้ปลาตายนะครับน่าจะมาจากคุณภาพน้ำที่แย่ประกอบกับเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแบบกระทันหันจนทำให้ระดับปริมาณของออกซิเจนนะครับที่ละลายอยู่ในน้ำต่ำจนเกิดภาวะขาดออกซิเจนรุนแรงซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ปลาตายในพื้นที่ดังกล่าว หมึกเกยตื้นนับแสนตัว เช้าของวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาที่ชายหาดไฮโยชิ จังหวัดนิงาตะในประเทศญี่ปุ่นมีชาวประมงท้องถิ่นนะครับได้พบปรากฏการณ์หมึกหิ่งห้อยขึ้นโดยปรากฏการณ์นี้นะครับคือการที่หมึกหิ่งห้อยนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกได้พากันขึ้นมาวางไข่ที่น้ำตื้นเป็นจำนวนมากแต่ว่าพวกมันนะครับกลับถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งจนมาเกยอยู่ที่หาดนะครับเป็นระยะทางกว่า 200 เมตรทำให้ชาวบ้านนะครับก็ได้พากันมาเก็บหมึกพวกนี้เพื่อนำไปทำอาหารกันโดยปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับยังเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากอีกด้วย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพศขุนวังและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand